แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ เช้านี้อัปเดตชาวสวนยางกันบ้างนะคะกยท.พร้อมเยียวยาชาวสวนยางรายละ 3,000 บาท จั่วหัวมาน่าสนใจมากเลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดของข่าวนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพจและช่อง YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ รายละเอียดของข่าวนะคะกยท.พร้อมเยียวยาสวนยางรายละ 3,000 บาท หลังโดนอิทธิพลพายุโซนร้อนโนอึนนะคะ นายสุทัศน์ต่างวิริยกุล รองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ด้านธุรกิจและปฏิบัติการเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึนทำให้พื้นที่เพาะปลูกและพื้นที่ทำสวนยางพาราได้รับความเสียหาย การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.พร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ โดยมีสวัสดิการที่จัดสรรให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับความเดือดร้อนจากสวนยางที่ประสบภัย ตามระเบียบการยางแห่งประเทศไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีใช้จ่ายในการจัดสวัสดิการเพื่อเกษตรกรชาวสวนยาง ปีพุทธศักราช 2560 นะคะ ตามมาตรา 49 ในวงเล็บ 5 โดยจ่ายเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรชาวสวนยางกรณีสวนประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย อุทกภัย หรือวาตภัย ทั้งนี้กยท.มุ่งบรรเทาความเดือดร้อน เฉพาะหน้าของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ประสบภัยในเบื้องต้นนะคะ หากสวนยางได้รับผลกระทบจนเสียสภาพสวน คือต้องมีต้นยางพาราเสียหายคราวเดียวกัน ไม่น้อยกว่า 20 ต้นต่อไร่นะคะ โดยการยางเยียวยารายละไม่เกิน 3,000 บาท เกษตรกรชาวสวนยางจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.และที่ดินของชาวสวนยางที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ต้องมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง โดยชอบด้วยกฎหมาย จึงสามารถแจ้งขอรับการช่วยเหลือต่อพนักงานกยท.ในพื้นที่ใกล้สวนยาง ภายใน 15 วันนับจากวันที่ประสบภัย หรือนับจากวันที่เหตุพิบัติภัย นั้นได้สิ้นสุดลงแล้วแต่กรณี ซึ่งทางกยท.จะส่งเจ้าหน้าที่ ลงตรวจสอบพื้นที่และให้การช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด นายสุทัศน์กล่าวทิ้งท้ายนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านท่านนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 024332222 ต่อ 242 นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวสวนยางทุกคนนะคะ